ถ่ายแล้วเดะนี่ สวัสดีค่ะ ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะเมนูกับข้าววันนี้นะคะ กับข้าวเย็นป้าอร ป้าอรนะคะเนี่ย มีส้มตำนะคะ ส้มตำแล้วก็นึ่งหอย <laughs> ตอนนี้ลุงลุงเพชรกำลังกินอยู่นะคะ นึ่งหอย หอย หอยแมงภู่ แซ่บอยู่บ่ลุง
แซ่บ
แซ่บ
ตำเองแซ่บเอง
เออ บ่มีไผแซ่บก็แซ่บเองเนาะลุงเนาะ
แม่น
อือ
เจ้าของตำยังว่าบ่แซ่บก็จักไผสิกินนำเนาะ
โอ้ ย รสชาติเป็นตาอั่น เป็นตาอั่น หายง่วงแท้แท้ พริก ซู่ซ่าซู่ซ่า กินเหื่อย้อยเหื่อยั่งพร้อม เมนูกับข้าวเย็นป้าอรเด้อค่ะเด้อ มีนึ่งหอยแมงภู่ มีทอดเนื้อเด้อค่ะเด้อ ทอดเนื้อแห้ง เนื้อแดดเดียวนะคะ เอามาแต่บ้านลุงพลป้าแต๋นเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ตำบัก ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งบ้าน ตำบักหุ่งอั่นบ้านเราล่ะ เพิ่นฮ้องตำบักหุ่ง ใส่กุ้งสด นี่ก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนึ่งหอย โอ้ย ป้าอรน้ำลายเหี่ยล่ะค่ะ แต่ก็อั่น แต่ก็ป้าอรก็อยากถ่ายไว้ให้อั่นคุณ เอฟ ซี เบิ่งน่ะค่ะ นี่ค่ะ กับข้าว กับข้าวแลงป้าอรเด้อค่ะ เบิ่งลุงเพชรเพิ่นกินพุ่นน่ะ เพิ่นหิวแรงเด้อค่ะ ป้าอรหั้นบ่ปานใดค่ะ เราแต่เลิกงานมา ยังบ่ทันได้เซาเมื่อยอยู่ค่ะ <laughs> บ่ทันได้เซาเมื่อยอยู่ก็เลย อั่น กินข้าวยังบ่ทันได้ได้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ จั่งใดก็ อั่น กด อั่น กดติดตามช่องป้าอรแหน่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อค่ะ แนวกินก็ได้ เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ อือ อั่นผู้ถ่ายก็น้ำลายแตกอยู่ค่ะทางนี้ เป็นตาแซ่บแท้แท้
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
ลุงเพชรกินเหื่อย้อยเหื่อยั่งเด้อค่ะ เพิ่นแซ่บหลายค่ะ ป้าก็เลย โอ้ย เป็นตาแซ่บป้าก็เลยขอ ขอ อั่น ขอภาพอะนะให้อั่นคุณ เอฟ ซี เบิ่งน่ะค่ะเบิ่งแหน่ค่ะเป็นตาแซ่บแท้ลุงเพชรกินเหงื่อแตกเหงื่อแตนข้าวเหนียวก็นึ่งร้อนร้อนเด้อค่ะเด้อกุ้งตำกุ้งสดใส่บักบักหุ่งเนาะน้ำจิ้มก็น้ำจิ้มบักหอยโอ๊ยสีเป็นตาแซ่บคือหยังนี่เนื้อเนื้อแห้งก็อบเด้อค่ะเด้อใส่หม้ออบค่ะเนื้อแห้งเอามาแต่บ้านกกอกน่ะค่ะบ้านลุงพลป้าแต๋นค่ะใส่ตู้เย็นไว้เอาออกมาอบกินค่ะกินกับส้มตำโอ๊ยแซ่บหลายป้าอรขออั่นขอจบอั่นคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทุกๆคนเด้อค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลแหน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ